ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ขวัญ อุษามณี โต้ดราม่าร้อน หลังอดีตแม่บ้านแฉใช้งานหนัก กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่หลายคนกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากในตอนนี้ เมื่อเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ได้โพสต์ข้อความระบุว่า มีแม่บ้านได้มาเล่าประสบการณ์ชีวิต ไปทำงานบ้านดาราดัง ตอนคุยบอกว่าดูแลน้องสุนัข น้องแมวอย่างเดียว งานบ้านไม่ต้องทำ เพราะมีแม่บ้านอยู่แล้ว แต่พอไปถึงบ้านต้องทำทุกอย่างจ้า ทำงานเลี้ยงน้องสุนัข ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้ามนอน จะพักได้ตอนไม่มีงานจริงๆ ได้นอนแค่หนึ่งชั่วโมง หรือน้อยกว่านั้น จากที่เราคลุกข้าวให้สุนัข ให้เราเอาจากนั้นไปกินข้าว นี่คือบ้านดารานะคะ เราทำไม่ไหว แล้วขอลาออก เขาบอกรอให้คนใหม่มาก่อน แล้วค่อยออก พอมีคนใหม่เข้ามา เขาก็ไล่เรากับน้องออกเลย เราขอนอนคืนนึง เขาก็ไม่ให้นอน จะส่งเราไปนั่งรถตู้ แต่เราไม่ไป เราจึงบอกว่าถ้าเกิดอยากให้เรากลับจริงๆ ให้ออกค่ารถตู้ให้ แล้วหารถส่วนตัวไปส่งถึงที่ เขาก็หารถให้ และออกค่าแท็กซี่ให้ แต่ค่าแรงที่เราทำกับน้องสามวัน ไม่ให้ แล้วที่บอกจะจ่ายค่ารถให้คือ ไม่ให้ วีรกรรมบ้านนี้เยอะมาก เยอะกว่านี้ พูดไม่หมด ทั้งนี้ทางโลกโซเชียลได้มีการโยงถึงบ้านนางเอกดัง ขวัญ อุษามณี ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งออกมาประกาศโพสต์ รับสมัครคนไปเลี้ยงสุนัขและแมว สิบสอง ตัวด้วยนั้น ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เอง พิธีกรฝีปากแซบมดดำคชาภา ได้ออกมาพูดกับหนุ่มกรรชัยว่า ต่อสายให้ฉันคุยกับแม่ขวัญ บอกจะบ้าเหรอ ให้เขากินข้าวกับสุนัขเหรอ แม่บอกว่าจะถ่ายรูปให้เธอดู บ้านฉันจานเยอะแยะ ใครจะให้ไปกินข้าวกับชามสุนัข ล่าสุดนางเอกสาวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายอมรับว่าเป็นขวัญเอง แต่เรื่องไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมด เพิ่งปลดแม่บ้านไปสองคน มาทำงานได้สามวัน ค่าจ้างเขาคือ เขากินอยู่กับเรา เขาทำกระทั่งสุนัขขวัญเข้าโรงพยาบาล แล้วคุณหมอก็ตรวจไม่ได้ เพราะว่าร่างกายน้องไม่มีน้ำ เราก็เลยให้เขาออก แล้วเด็กคนที่ดูแลน้องหมา เขาก็ไม่พาไปโรงพยาบาลด้วย ขวัญจะจ้างคนคนหนึ่ง เราจ่ายเขาถูกปะคะ เราแค่จ้างเขามาดูแลน้อง แต่เขาทำให้น้องเกือบเสียชีวิต ส่วนเรื่องให้ทานข้าวจานเดียวกันกับจานสุนัข ไม่มี จะบ้าเหรอ ใครจะทำแบบนั้น พนักงานในออฟฟิศอยู่ที่บ้านขวัญ ถ้าขวัญทำแบบนี้ เท่ากับว่าพนักงานขวัญ สี่ถึงเจ็ด คนที่อยู่ในออฟฟิศก็ต้องเกิดความผิดปกติเหมือนกันหมดแล้ว นอกจากนี้สาวขวัญยังได้โพสต์คลิปจากภาพกล้องวงจรปิดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอ พร้อมกับระบุข้อความว่านอนวันละหนึ่งชั่วโมง รวมไปถึงชาวโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์ บอกให้สาวขวัญฟ้องกลับ เพราะแม่บ้านคนดังกล่าว ใช้หลักฐานดังกล่าว และใช้หลักฐานดังกล่าวในการฟ้องร้อง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ